สวัสดีค่ะ พบกับนกแก้วสาวน้อยยิปซีใน Channel นกแก้วทาโร่กับรายการ Pick Your ดวง วันนี้นะคะก็ได้ฤกษ์ที่ดีในการทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ ดวงที่คุณอยากจะรู้ โดยคุณจะเป็นคนเลือกกองไพ่เองนะคะ ว่าคุณอยากจะดู ดวงของคุณโดยสำรับไหน แล้วก็อย่าลืมนะคะตามคำเตือนข้างต้น มันเป็นการเลือกโดยรวมไม่ได้เจาะจงที่ใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะมีส่วนที่ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ก็ให้รับเฉพาะพลังงานที่ดีๆแล้วกันนะคะ ในหัวข้อของเราก็คือคนรอบข้างมองเราเป็นคนยังไง โดยจะมีกองไพ่ให้เลือก 3 กองก็คือน้องอลิส น้องกระตุย แล้วก็เจ้าชายน้อยนะคะ เลือกสำรับที่ตนเองชอบที่สุด แล้วก็มีความรู้สึกว่าถูกโฉลกถูกชะตา อยากจะดูดวงผ่านน้องกองใดกองหนึ่งก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากให้นกแก้วใช้กองไหนทำนายคุณ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มที่น้องอลิสกันก่อนนะคะเริ่มแรกนะคะ คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงนะคะ โดยรวม ได้ไพ่7ถ้วย Emperor แล้วก็ได้ไพ่ Chariot นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสับสนในตนเองสูง เป็นคนที่เลือกอะไรไม่ค่อยได้ มีหลายสิ่งหลายอย่างในหัว และเวลาจะพูดเนี่ยก็ตะกุตะกะ บางครั้งเลือกไปซ้าย พอหน้างานจริงๆ คุณก็เลือกไปขวา เพราะ7ถ้วยเนี่ยมันแสดงถึงความสับสนในตนเองสูง แต่คุณเนี่ยก็เป็นคนที่มีความเอาแต่ใจ เหมือนประมาณว่าแล้วไงฉันไม่ผิด Emperor ก็ค่อนข้างแสดงถึงความเอาใจใจของคุณค่อนข้างสูง พร้อมกับ Chariot คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่น มีความคิดเห็นว่าถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยก็ต้องประสบความสำเร็จ แม้ว่ามันจะต้องมีการแก้ไขสถานการณ์หน้างานก็ตาม มันทำให้คนรอบข้างมองว่าบางครั้งก็ตามคุณไม่ทันประมาณนั้น เขาไม่ได้มองว่าการเลือกของคุณมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่บางครั้งคุณก็ลืมที่จะบอกแผนการให้คนอื่นฟังด้วย หรือเป็นการเลือกแบบปุบปับหุนหันพลันแล่น มันทำให้คนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณเป็นคนไม่คิดหน้าคิดหลัง เน้นแบบแก้ไขเฉพาะหน้างานซะส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเปิดไพ่ถามว่าเขามองคุณมีข้อดีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็นกแก้วได้ไพ่เด็กถือไม้ ได้ไพ่10ไม้ แล้วก็ได้ไพ่4ไม้ เขามองว่าคุณมีความขยันขันแข็ง มีไฟในตนเอง ก็คือมีความคิดใหม่ๆ มีความแปลกใหม่ในตนเอง มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่กับคนรอบข้าง เอาใจใส่กับงานหรือสิ่งที่ตนเองโฟกัสอยู่ เป็นคนที่มีความชิลๆในตัว หนักเอาเบาสู้ มีความมุ่งมานะสูง นั่นคือข้อดีที่เขามองคุณ ต่อไปเราจะดูว่าข้อเสียที่เขามองคุณเนี่ยมองว่ายังไง เด็กถือเหรียญ4เหรียญแล้วก็ Devil เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้เงินแก้ปัญหาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เป็นคนที่ใช้เงินไปกับความสุขกิเลสตัณหาความอยากอาหารความต้องการต่างๆคือใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายและก็ใช้งบประมาณค่อนข้างที่จะบานปลายนะคะแม้ว่าผลงานของคุณจะดีแม้ว่าคุณจะพยายามทำงานหนักแต่บางครั้งมันก็เกินงบไปหน่อยนะคะเพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันต้องทุ่มเทมันถึงจะได้งานออกมาดีแต่ว่าคนรอบข้างมองว่าเอ้ยมันดูเปลืองไปนะอะไร save ได้มันควรจะ save ประมาณนั้นนะคะคำแนะนำนะคะว่า มีอะไรที่อยากจะให้คุณปรับปรุงหรือทำให้มันดีขึ้นไหม ได้ไพ่ Justice ได้ไพ่9ดาบแล้วก็ได้ไพ่8เหรียญคือบางครั้งเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยมีความเมตตาหรือว่าความอารุ่มอร่วยกับเพื่อนร่วมงานสักเท่าไหร่คุณเป็นคนที่ตรงๆเป็นคนที่พูดตรงมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะ judge คนอื่นแบบชัดเจนแล้วก็พูดเด็กดันจนหลายๆครั้งเนี่ยมีคนเก็บนำไปคิดและเสียใจอยากจะให้ลดตรงนี้ลงบ้างนะคะบางทีอยากจะให้ใช้การกระทำการทำงานเนี่ยสั่งสอนพวกเขา ให้เขาเนี่ยเรียนรู้จากการกระทำของเราด้วยไม่ใช่แค่พูดหรือว่าสั่งสอนให้เขาสะเทือนใจอย่างเดียวอาจจะใช้วิธีการพูดให้ซอฟต์ลงกว่านี้หรือว่าสอนให้เขาเห็นว่าทำอะไรมันดีกว่าในสิ่งที่เขาทำลงไปแบบนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีในการปรับปรุงตัวเราเองแล้วก็การเข้าสังคมในที่นั้นๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนกแก้วถ้าคุณอยากจะให้นกแก้วทำ Pick your ดวงหัวข้ออะไรในครั้งต่อไปสามารถเสนอได้ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะถ้านกแก้วชอบคอมเมนต์ไหนนกแก้วก็จะทำคลิปออกมาในครั้งต่อไปนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้พบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย